โอ้ย
กล้าเลยอะ
เลย นักเลง
I'm going. Right.
ลืมขนาดนี้แล้วอะยังมีคนเล่นอีกอะ
I follow the dragon. I'm going. Yes, sir. I follow the dragon.
ไอ้ยะดราก้อน
Yes, sir. I follow the dragon. Yes, sir. To our doom! All right, I'm going. Yes.
พี่ว่าจำไอ้เกมนี้ได้ไหมที่มันบอกพี่อะไอ้ยูริอะว่ามันจะเล่นยังไงได้อะ
Right. Yes, sir.
อ๋อยูริเหรอ
มันจะต้องซื้อเกมจริง
Certainly.
เพื่อผ่าน CNC
Yes.
เกมมันโคตรแพง
โอ้ถ้าจะเล่นแบบออนไลน์ด้วยกันนะนะ
On target.
ใช่
With bow in hand.
เช็ด
3,000หรือ1,700เนี่ยแหละ
อุ้ยทำไมมันขายแพงจังอ่ะ
มันรวมแพ็คไงพี่
I'm going.
ไว้
อ๋อ
มันซื้อแยกแพ็คไม่ได้ไปดูมาแล้วแต่มันโหลดไฟล์เถื่อนได้เมื่อก่อนนะเล่นได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้แล้วนะมันเล่นได้ไหม
Certainly.
อืม
เมื่อก่อนมันเอาไฟล์ตัวเกมเถื่อนมาลิงก์ได้
อาเนี่ยดูดิ ภาพอะไรก็สวยหมด แล้วอะ
With bow in hand.
ใช่สวยกว่าเขาอีก
สวยทุกอย่างนั่นแหละโอ้โหดูดิ
เสียงเสียงก็ดี
ใช่ภาพก็สวยเหลือแค่ระบบ
ชอบชอบ เออชอบเสียงตัวละครมากเลยนะมันเอกลักษณ์ที่สุดแหละ
Right.
แต่ละตัวนี่แบบอื้อหือ
I'm going. All right.
ยอมใจคนทำเลยวะ
แต่ engine มันไม่ค่อยดีอ่ะมันไม่เหมือนพวกแนวยูริ มันเป็น engine ที่แบบไม่ได้ไปก๊อปเขามามันเลยมีปัญหาเยอะ
Right, I'm going. Yes, sir.
อืม
เสียดายอย่างเดียวเลย
I follow the dragon.
มหาเศรษฐีครับใครก็ได้ที่เป็นมหาเศรษฐี เอาไป จ้างโปรแกรมเมอร์ดีๆสักคนนะครับ
Yes. Yes, sir. Right.
ถ้าผมรวยนะ ผมจะ
I follow the dragon.
แบบรวยแบบเศรษฐีนะ ผมจะ รีวิวเกมนี้ใหม่
Yes, sir.
ทำให้มันดีๆเลย
ไว้ นักเลง
ต้องลบอ่ะต้องลบสร้างใหม่เลยอะถ้าเป็นภาคสองเลยอะ
จ้างทีมงาน <laughs> จริงเหรอน้อง
ถ้าเป็นโอนใช่ถ้ามีงบประมาณโอนไม่สร้างหรอกภาคเนี้ย ลบสร้างใหม่เลย
เออเนาะ แบบซื้อลิขสิทธิ์มาสร้างเป็นภาคสอง
ใช่ลบ ใช่ คือเปลี่ยนพลิกโฉมไปเลยอะ
Yes.
เออ
All right.
เอาแบบไปเก็บแรงค์เลยอะใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ เอาแบบมีแรงเลยแต่ว่าโครงการเล่นแบบเดิมแต่อาจจะเปลี่ยนโมเดล
โอ้โหหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
ให้มันดูทันสมัยอะให้มันเข้ากับสมัยเนี้ยเนาะนน
อืม
ใช่ใช่
หนึ่งหนึ่งคือแบบน่าจะตึงกันจัด
So it begins.
ใช่
Hmm.
โอ้ยกำเดาไหล เดี๋ยวไปเช็คก่อน
I follow the dragon.
โดดพี่ป๊อกโดดเข้าไปเป็นซามูไร
อ้าว อะไรวะจะตายเลยแค่นี้ โดนนิดโดนหน่อย ตายไป
Yes. All right. Yes, sir.
ตั้ง ranking เลย1
Yes.
1 3 2 3 3แต่สี่คนอ้นไม่ตั้งอะอ้นว่ามั่วไป หาคนแบบฟรี
เอาทีมแรงสิ
Yes, master.
เออแล้วเวลาจบซีซั่นจะได้ของรางวัลเป็นอะไร
Yes, sir.
ก็ถ้าจะเอาเป็นยอดขายว่าต้องเป็นโมเดลบ้านนะพี่ โมเดลบ้านโมเดล เสียงตัวละครอะไรเงี้ย
I follow the dragon.
อืม
ว่ามันขายได้มันมีหลายจุดนะ
อันดับหนึ่งของซีซั่นหนึ่งสองสาม
อย่าง ได้
ถึงอันดับ
skin อย่างเงี้ย skin แบบเล็กๆน้อยๆอย่างหมวกชาวนาเนี่ยอะ
For the dragon.
skin โมเดลแบบ skin โมเดลป้อมอย่างเงี้ยเออโมเดล hut อย่างเงี้ย
Forward. Yes, master.
skin ม้าก็ได้อย่าง
Moving.
นี้ขายเยอะแยะถ้าคนจะ ทำขายอะพี่
Yes, sir.
Yes.
ใช่ไหม
The servant obeys.
แต่ผู้พัฒนามันไม่เอาไง อะไรที่เป็นการพัฒนาต่อยอดผมไม่เอาเลย
Right. I'm going. All right.
พูดถึง skin ม้านี่ก็เท่เลยนะพี่ถ้ามี
ใช
For the dragon.
่ เอาม้าแบบนักรบอัศวินอะ
ใช่
Yes, Lord.
skin ป้อมเนี่ยที่แบบใช้ไปบ่อยเลยอะขายดีเลยอะ
The servant obeys.
กินซามูไรดีกว่า
Right.
ใช่ใช่
ซามูไรเอาแบบเป็นนักรบญี่ปุ่นอะโหน่าจะเท่อะ
I'm going.
แต่สร้าง skin ก็
I follow.
I follow the dragon.
ต้องทำให้ผู้เล่นจำได้ด้วยแหละพี่ว่ามันคือ unit tier อะไร
Yes, sir.
ให้
Lead the way. I follow.
ให้เฉพาะหน้าจอตัวเองเห็นอย่างเดียวหรือเปล่า
Moving.
อ๋ออย่างนั้นจะมีทำไมพี่มันก็ไม่หนุกนะ
Lead the way.
อย่างเราเติมเราก็อยากโชว์ไงพี่
อ้าว
เรียบร้อย ใครหลุดทีมเราเหรอ
ทีมเราซะด้วย
อ่าฮ่า
Yes.
หนุกดีพี่อย่างเงี้ย
ได้เล่นเลยทีนี้
Yes.
Yes.
เก็บยางพี่เก็บยาง
I'm going. I follow the dragon.
ทีมมัน ต้องรอมัน ตีเพื่อนเราอะพี่เราค่อยไปก็ได้
Yes, master.
รอมันตีเพื่อนเราแล้วเราค่อยช่วย เพื่อนมัน auto ทีมอยู่ปะ auto ไว้ปะหรือว่าติ๊กลงมา
ตรงไม่น่าจะออโต้
The servant obeys. Yes, sir.
คีปมา
I'm going.
ป้อมหน่อยดีกว่า
ไม่มีทรัพยากร
Right.
เดี๋ยวรอเขาใส่ทีมเราก่อน
นี่เอาซูโม่ขึ้นป้อมพี่
Yes, I'm going.
ตัวนี้ขึ้นป้อม
Going.
Moving.
I'm moving.
Focused and steady.
Yes, sir.
ต้องรีบหาอาร่าพี่ ต้องหาอาร่าให้ไวที่สุด
Yes.
กดให้เขาไปอยู่ข้างล่าง ตีข้างล่างได้อยู่นะพี่มีคอสโบปะถ้าไม่มีคอสโบซามูไรจุกได้อยู่
Going. I go.
มีโหเต็มประโยงเลย แต่ไม่มีปืนปะ
เหนียวป้อมกันดีกว่าอันดับแรก
ขยับ
All right. Yes, sir. I'm going.
เอ้ยเกินไป
Yes, sir. I follow the dragon.
I move.
They shall die.
Going.
อาจจะไม่รอดนะ เนี่ย
Follow. Yes. Lead the way. Yes.
เฮ้ย
Lead the way.
ดีมันไม่เอาฉันนะ
I go. I move.
เรียกอาร่ามาพี่
Yes.
แล้วอย่างนะ จะได้เรียกใหม่ได้อีก
Yes.
I move.
I heal.
I am
โอ้โหรีบดันอาร่ามาก่อนเลย
Yes.
เต๋ามาลูก
I follow. Lead the way.
ฮิวเหลือกี่ตัววะพี่
Yes, master. The servant obey. On the train.
Yes.
I follow.
I follow the dragon.
จะได้อาร่าเรียกมาไม่ได้ใช้
Yes, sir.
พี่ป๊อกปักธงมาไวไปด้วย
Going.
Certainly.
ต้องทำฮิวเพิ่มนี่
All right.
การินพี่การินทำการินเรียกม้ามัน
Yes.
น่าจะคุ้มสุดละ
Yes, sir.
การินเรียกม้าฝั่งนู้นมาใช้
Yes.
I follow the dragon.
มันไม่ได้เก็บม้า
I go.
Oh, yes!
ข้าว500อ่ะ การินคุ้มอยู่นะพี่ ม้ามันไม่ได้เก็บ
ได้
Lead the way.
ขโมยม้าก่อน
ต้องยึดม้าใช่ต้องยึดม้ามัน
Going. I follow.
Yes.
The path is the way.
หมดอยู่นะ มันอ่ะมันหมดอยู่
Through conflict, learning.
โอเคเสร็จแล้ว
Let it begin.
ทำไรมีป่ะพี่
Around and around.
I'm rolling. I go.
Moving.
โอ้เปลี่ยน
With bow in hand.
Lead the way.
น้ำเก็บกี่คนครับพี่บอก
Moving.
น้ำเก็บเยอะแล้วอ่ะจะตันแล้วน้ำอ่ะน้ำตันแล้วครับ
มันเก็บม้าแล้วเนี่ย
น้ำพี่น้ำหมายถึงน้ำอ่ะมันตัน
All right.
ต้องเอามาได้มาแจ๋วอยู่
ไว้นักเลง
Going.
Yes.
Yes, I follow.
The path is the way.
Going. Lead the way.
Right.
Okay.
Forward
สักอย่าง
is not backward.
กูมีสองอย่าง
Around and around.
<laughs>
I follow the dragon.
Yes.
สร้างไอ้นี่ดีกว่าพี่บ่อน้ำดีกว่าสร้างบ่อน้ำ
Through conflict, learning. Let it begin. Around and around.
เดี๋ยวเพิ่งสร้างป้อมพี่สร้างน้ำดิ
Right.
Yes.
I'm moving. Going.
Yes. All right.
Come get some.
อารินต้องมาพี่
พี่ป้องปิดคอมมันอ่ะ
Forward is not backward.
เออ เดี๋ยวปิดคอ มละ
Around and around. The path is the way.
กดป้อมไปแล้ว นะพี่ซามูไรเข้าไปไล่ฟันมันได้ถ้ามี
The path is the way. The balance shifts.
Okay. Moving.
พี่ฮิวหลุด ดึงกลับมาพี่ดึงกลับมา ฮิวซามูไรทันก็ได้
Forward is not backward.
Yes. All right.
Lead the way.
Yes.
Yes.
I'm rolling.
เก็บมาไปหมดแล้วอะ
I'm moving.
Around and around.
ไม่ต้องใช้แล้วน้องการิน
The path is the way.
เรา
I follow.
Yes, the path is the way. Left is right, right is wrong.
พี่ป๊อกไออาร่าพี่กดจีลงนาพี่ไม่งั้นมันยิงบ้าน
Yes.
I understand.
Right. Yes. All right. Yes, sir. I'm going.
Forward is not backward.
โม่ขึ้นป้อม เพราะว่าไอ้ป้อมหลังๆอะพี่เอาเป็นแบทเทิลไมเดนขึ้นไหม
Like an arrow. The arrow flies.
โอโตโมโอโตโม
หมดแล้ว โอปโปมาเล่น
The path is the way.
Better, better.
ยิงป้อมมันได้แล้วนะพี่ไม่จะพังแล้ว
I see.
Straight and true.
Okay.
พี่ป๊อกอย่าลืมตัวสตันนะเผื่อโดนโฉบ
I'm rolling.
I follow the dragon.
จะได้เหนียวเก็บไว้
All right. Right.
คือฮิวพี่ป๊อกไปไหนแล้ว
Moving.
อ๋อมาแล้ว
I follow.
There, huh?
Hmm.
Sounds good. Okay.
On target.
Forward is not backward.
That spot there.
น่าจะหนีแล้วอ่ะพี่
สวย
ทับหายไปแล้วพี่ลองเอาอะไรยิงเช็คหน่อย
I understand.
ไปแล้วไปแล้ว ฮะ ดอกไปร่วง
ไกลไปแค่
Sounds good.
พังเลยดีกว่าพี่เรียก
I'm rolling.
ตัวมาพังบ้านเลย
Your honor is boundless.
I hear.
โอเคเพื่อนเอ้ยเพื่อนสติ๊กเนี่ยนะพี่เพื่อนสติ๊กยูนิตอยู่นะใช่ไหมชนะมันไม่เพิ่มใช่ปะ
นิ่งคือ
Like an arrow.
ยังดีมีป้อม
Yes, sir.
เรียกครับ
More target practice.
I hear.
โอ้โหอย่างเยอะตัวสตันต้องเข้าอ่ะ
Guide my way. I hear. Like an arrow.
Okay.
I understand.
Understood.
Around and around.
สตันน้อยไปป่ะพี่ป๊อก
Yes.
มีแต่ตัวไอ้อ้วนแตกเอา
ไป
มันจะมอเอาไว้ไหนพี่
Moving.
You have my thanks.
Yes, I'll handle this.
Your honor is boundless.
โอโตโม่พี่ เอาเต่าไปตีบ้านมันได้ไหมวะพี่ได้มาแล้ว
You conquer no one.
รอตันเลยพี่ไอตัวกระบองพี่อะรอตันครับ
Your desires are mine without fail. Your greatness inspires me.
ดึงฮิวถอยนะพี่ดึงฮิวถอยนะระวัง
Lead the way.
I follow the dragon.
Your desires are mine.
หมดตรงเนี้ย
As you command.
เจ๊ง
Going.
Your honor is boundless.
Yes.
Like an arrow.
Moving.
Your desires are mine.
As you will.
The path is the way.
To live is to serve.
I see. Hmm? Okay.
I follow.
อ้าวฮิวหลุดนี่หว่า ลูกพี่เต๋าไปไหนแล้วพี่ยังอยู่
Right away.
แตกแล้วเต๋า
Understood.
ถึงขั้นแตกเลย
Lead the way.
Yes, sir. I follow the dragon.
Ah, healing.
To the target.
On my way.
Okay.
As you command. For the dragon.
นี่พี่ยังไม่ได้อัพฮิวเลยนะใช่ไหมผมจะยังไม่ได้อัพ อัพฮิวซะหน่อย
Moving. Yes. I follow.
Of course. As you command.
ด้วยนักเลง
Ooh, battle research.
เพราะว่าการีมันแทงโหดเหรอวะพี่
I understand.
นี่เราต้องเปิดเบต้าดูดิ
Lead the way.
โหดจริงหรือเปล่า
I see.
อ๋อ
Hmm? Okay. That should be fine.
Vengeance is upon you. Your desires are mine.
Of course. Moving. As you command. Moving. As you command.
Guide my way.
Of course.
เกิบ
As you command.
Burn, baby, burn! I'm burning!
At your command.
I follow.
Retribution will follow.
I'm after them!
ยูริซ้อนเลยพี่
For the dragon.
Ready to burn!
Is that your
The dragon triumph!
Yes.
ไม่ไหว ไม่สู้เลย
แตก
แต่ก็ถือว่าได้สนุกอยู่